ตกขาวนับเป็นปัญหาที่พบบ่อยในสตรีในปัจจุบัน จากสถิติพบว่าผู้หญิงไทยหนึ่งในสิบคน เกิดอาการตกขาว ถ้าเกิดอาการแล้วไม่ควรปล่อยปละละเลย เพราะอาจทำให้เชื้อโรคลุกลามเกิดการอักเสบ เป็นฝีที่ปีกมดลูกต้องผ่าตัด จนถึงขั้นต้องตัดมดลูกหรือปีกมดลูกทิ้ง
เป็นตกขาว เป็นตกขาวแล้วก็คัน มีกลิ่น เป็นมาประมาณสามปีค่ะ เป็นพลาเป็นก็ทรมานมากอะค่ะ ปวดท้อง แล้วมันก็มีอาการหน่วงหน่วงหน้าท้องอะค่ะพลาไปไหนก็คือแบบไม่มีความมั่นใจ รักษาบ่อยมาก ไปรักษาก็โรงพยาบาลเอกชนทั้งนั้นเลย เป็นมาประมาณสามปี ไปตรวจภายในตลอดเลยค่ะ จนจนหมอบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องตรวจ คือตรวจไปก็ไม่ไม่พบสาเหตุที่เราจะเป็นอะแต่ว่ามันมันเป็นขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้อะค่ะ มันเป็นแล้วน่ารำคาญมาก เป็นทรมาน จนหลานบอกว่า ให้ลองเอาอาหารเสริมตัวนี้มากิน กระปุกแรกอะค่ะ รู้ผลเลยค่ะ รู้ผลว่าคืออาการที่เราเป็นอยู่ประมาณสามปีที่แล้วเนี่ย มันหายไปได้ยังไง คือทุกวันเนี่ยปีปีฝ่าๆแล้วเนี่ย ดิฉันไม่เคยเป็นอีกเลยค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ